สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ผมพาพี่ๆมารอดใต้พระอุโบสถหลังเก่า วัดบางนมโคนะครับ วัดหลวงพ่อปานนะครับ เดี๋ยวผมจะแผนกล้องหน้าไป นะครับ ลุงครับผมถามหน่อยไอ้ที่เราลอดๆอยู่เนี่ยวนขารอบนี่
แล้วดอกเคาะแล้วดอกเคาะ
ไอ้นั่นคือเสาของโบสถ์หรือว่าเป็นอะไร
อ่าใช่เสาของโบสถ์
เสาเสาเสาเอกเหรอฮะ
อ่าครับต้องมีทุกทุกโบสถ์เนี่ยเสาเอก
อ๋อ อ๋อเสาเอกนะลุงเขาบอกว่าเสาเอกอันนี้คือผู้รู้ตัวจริงเลยคอยเฝ้าอยู่บริเวณใต้โบสถ์ของวัดบางนมโคนะลุงชื่ออะไรลุงชื่ออะไร
ชื่อลน
อ่าลุงรนนะมาถึงมาถามหาได้ลุงรน สายตรงวัดบางนมโคเลยนะหลวงพ่อปานโอเคสวัสดีพี่ครับอันนี้พามาดูข้างใต้แล้ว
เราลอดใต้พระประธานเนี่ย
อ๋อพระประธาน
พระประธานอยู่ข้างบนเราลอดใต้พระประธานดอกเคาะ
อ๋อ อ๋อ
เรียกว่าระดอกเคาะ
อ๋อแล้วเนี่ยแล้ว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 บริเวณเนี้ยนี่เสาเอกป่ะ
ใช่
อ๋อเสาเอกใช่ไหมอันอันนี้เสาเอกเขาปิดทองด้วยเห็นไหม
มีเสาเอก
อ่าอันเนี้ยนี่คือโบสถ์หลังเก่าเขาโบสถ์หลังเก่า
โอ้ร้อยปีแล้วโบสถ์เนี่ย
ร้อยปี
สองสี่หกสองสี่หกเจ็ดน่ะ
สองสี่หกเจ็ด
ก็พอดีพศร้อยปีพอดี
ร้อยปี
ผมเกิดไม่ทันนะ
ไม่ทันใช่ไหม นี่แสดงว่ามีพระ
โบมีเยอะแยะเลยหน้าวัดน่ะ
อ่าลุงลุงต้องต้องมีของดี
เรา เรานับถือหลวงพ่อปานลูกศิษย์ไม่เป็นไรกราบไหว้ทุกวัน
อ๋อ อ๋ออยู่แถวนี้ต้องมีแล้วที่บ้านนี้เพียบ
ไม่มี
อ๋อ อ่าไม่มีนะ
นี่ใส่ดิใส่กันหนักปะ
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับรอดไปแล้วครับเนี่ยมามาคุยกับผู้รู้ตัวจริงไงอ่านี่มามาเจาะเลยนะลุงชื่ออะไรนะขออีกทีฮะ
เออ เออ ลุงรนลุงรน
ลุงรนสายตรงอ่าวัดบางนมโคนะมาเจอลุงรนได้ใต้พระอุโบสถ
ครับ
นี่ไปตรงนี้เลยนะฮะ
เสาร์อาทิตย์เนี่ยเจอกัน
อ่าเสาร์ที่เจอกันวันอื่นมีธุระนะครับ
อ่า
โอเคสวัสดีพี่ครับ
โชคดีครับ